กับสวัสดีช่อง TV มินิไบค์นะครับผมวันนี้เราจะมาติดตั้งไฟท้าย R3 ไฟเลี้ยวในตัวนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่อง ดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้แล้วกัน แกะดูนะครับว่ามันจะโอเคไหม ผมก็ ดูเนาะ แกะดูแล้วก็ เดี๋ยวติดตั้งแล้วแล้วค่อยถ่ายดูนะว่า ชิ้นงานเป็นยังไงก็ห่อมาดีนะครับ มันจะมีกล่องใหญ่ๆกล่องหนึ่งนะแกะออกมาแล้วก็เป็นกล่องนี้ ก็ห่อมาแบบนี้นะ กล่องจะเป็น ประมาณนี้ครับ นี่ จะมีไฟท้ายแล้วก็อะไรอันนี้แปะ นี่ครับประมาณนี้เป็นไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เดี๋ยวเราดูสายไฟจะมี ไม่มีคู่มือนะครับ เขียว แดงดำน้ำเงินฟ้าอะไรก็ไม่รู้เลย แสดงว่าน้ำเงิน กับ ดำเป็นสายไฟเลี้ยวนะครับอ๋อ ส่วนตัวนี้จะติดตั้งกับตัวนี้นะครับนี่ ตรงนี้ ครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปติดตั้งเลยครับผมจะไม่ได้ถ่ายตอนติดตั้งนะผมจะถ่ายตอนที่เสร็จแล้วนะเพราะว่ามันไม่น่าใส่ยากหรอกเพราะว่าพอดีผมอยู่คนเดียว ไม่มีคนถือกล้องให้ครับผมเดี๋ยวเราไปติดตั้งเสร็จแล้วเราถ่ายดูอีกรอบกันเลยผมไป เลย ครับผมตอนนี้เราก็ได้ถอดรถออกมาเยอะแล้วนะครับ เยอะ เวลาถอดรถผมแนะนำให้แยกน็อตไว้นะครับแยกอะไรไว้มันเป็นชิ้นเป็นทางก็ มันเยอะอยู่นะครับน็อตก็ประมาณนี้แหละครับเราจะได้รู้ว่าตรงไหนเราถอดบ้างถอดบ้างส่วนมากจะเป็นคลิปดำๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ตัวไหนใส่ตรงไหนบ้างนะครับก็คือหมูมาดูหน่อย ไอ้ตรงเนี้ย สมมติว่าขั้วตัวเนี้ยมันจะมีไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นทิศเสียบนะครับ ตรงเสียบนะครับตรงเสียบนะเนี่ยเห็นไหม เราจำตรงนี้ไว้นะครับเรามาดูว่าตรงเนี้ยมันจะเสียบใส่ตรงกลางพอดีนะครับ นี่ช่องสามเหลี่ยมมันนี่ ผมจะให้ดูว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้างตัวว่าเราอยู่เป็นสามเหลี่ยมแล้ว ให้เอาสีเขียวเป็นช่องแรกนะครับสีดำอยู่ตรงกลางแล้วก็ สีแดงนะอยู่ซ้ายมือนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยน่าจะดูออกอยู่เนาะแล้วก็เสียบครับเสียบแล้วก็ได้ปกติ แต่ทีนี้ไฟเลี้ยวเนี่ย สีฟ้าเนี่ย สีฟ้าคู่กับสี สีอะไรวะ สายนี่เสียงวะ สีฟ้าคู่สีเขียวนะครับแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยคู่สายสีน้ำตาลนะครับ ก็ไล่ปกติเลย ส่วนไอ้ตัวนี้เขาก็ให้มาอยู่แล้วนะครับอะแดปเตอร์เสียบเนี่ยเขาให้มาอยู่แล้วเป็นตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะให้ดูนะครับก็น่าจะจำได้เนาะจำไม่ได้ก็ต้องใส่หรอก มานั่นแหละครับผม ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ของก็กองเดี๋ยวเราจะเก็บทีหลังนะครับ เดี๋ยวเปิดรถเลยหมู อันนี้จะเป็น ตัวนี้เป็นไฟท้ายปกตินะครับ เดี๋ยวเบรกหน่อย ถ้าเบรกจะเป็นกระพริบนะครับ จะเป็นไฟกระพริบ กำไว้เลย กำไว้เลย อันนี้เป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็เปิดไฟขวาหน่อยหมู อันนี้เป็นไฟขวานะครับหมู เลิกกำเบรกหน่อย มันนั่นถ้าเราไม่กำเบรกแล้วเปิดไฟเลี้ยวจะเป็นไฟนิ่งๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็คลิปนี้คงจะมีแค่นี้เนาะปิดเลย ก็ถ้าชอบให้กดไลค์ถูกใจกดแชร์แท่งแคร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมหาแปดปิดท้ายด้วยนะครับ มันโล่งประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวผมก็จะไปหา ซื้อเอาแล้วกัน ก็บ๊ายบาย ไปละ
Why you always in the mood? Messing around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to.